พี่ๆรู้ไหมครับว่าประโยชน์ในการติดชุดปั๊มชุดถังแล้วก็แตรด่วนนะครับ คืออะไรนะผมจะมาบอกให้ฟังนะครับนะ พี่ๆเคยใช้ปั๊มลมที่บ้านไหมครับนะ ปั๊มลมที่อยู่ที่บ้านสามารถเอาไปเติมลมเป่ากรองได้นะครับเติมลมยางรถได้ อันนี้ก็เช่นกันครับ อันนี้เป็นชุดถัง 20 ลิตรครับ แล้วก็ปั๊มนะครับ ปั๊มกันน้ำ 100% 1 สูบ แล้วก็ ชุดแตรโม 1 โซลินอยครับ วันนี้เราติดตั้งกันอยู่ที่อู่แมนแตรลมครับ เป็นรถตู้คอมมูเตอร์ All New คอมมูเตอร์หน้ายาวครับผม วันนี้พี่ชายนะครับ มาจากจังหวัดตากนะครับนะมาจากแม่สอดพอดีมาทำธุระที่กรุงเทพครับ ก็เลย นัดเราไว้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับนะ <laughs> พอดีได้วันนี้เป็นวันที่เหมาะสมก็เลยได้มาเจอกันครับ เป็นถัง 20 ลิตรเนาะนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตัว safety valve ป้องกันถังระเบิดเนาะ เมื่อแรงดันเกิน 200 psi เขาจะ blow ลมแบบนี้ครับ เขาจะปล่อยลมออกแบบนี้เลย แล้วเขาก็จะปล่อยเขาจะหุบเองนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู แล้วเขาก็จะหุบเองนะครับ เมื่อแรงดันมันต่ำเท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ แต่ 200 psi ปล่อยแน่นอนนะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้ไฟข้อต่อที่แตรลมนะครับ แตรลมแล้วก็ไปที่ copper นะครับ อันนี้ชุดตัวตัดลมอัตโนมัติครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวเดนน้ำครับนะสามารถปล่อยลมเองได้ อันนี้ใช้มือปล่อยนะครับ แต่ระบบของเรานะครับพี่ๆไม่ต้องใช้มือปล่อยก็ได้นะครับ ระบบของเราก็คือ ชุดนี้นะครับ ปั๊มนะครับ เป็นปั๊มหนึ่งสูบกันน้ำ100%นะครับนะการันตีเอาไปแช่น้ำได้เลยนะครับ การทำงานของเขานะครับ หลักการทำงานของเขาก็คือปั๊มเนี่ยปั่นเข้าไป นะครับ ปั่นเข้าไปในถังเนี่ยนะครับ จนถึงแรงดัน 150 psi ครับ แล้วทีเนี้ยนะครับเขาก็จะปล่อยน้ำนะครับนะ จากไอตัวเนี่ยตัวดักน้ำเนี่ยนะครับ นะเขาจะปล่อยโดยการดึงน้ำจากตัวดักน้ำนะครับ มาปล่อยทิ้งที่ตัวตัดลมอัตโนมัติตัวนี้ครับนะเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ดู
Okay.
นะเวลาเขาตัดแล้วเขาจะปล่อยแบบนี้นะพี่ๆดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะครับ เวลาเขาตัดเนาะ เห็นไหม เห็นน้ำออกไหมครับเนี่ยมันจะมีละอองน้ำอยู่เนี่ยนะครับ เวลาเขาตัดเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ น้ำจากกระบอกเนี่ยจะถูกดึงมานะครับแล้วก็มาปล่อยที่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราไม่ต้องไปปล่อยเองนะครับ แต่นานๆทีให้มาปล่อยตรงนี้บ้างนะครับนะเพื่อเช็คดูว่ามีน้ำเข้าไปหรือเปล่านะครับ มาปล่อยตรงนี้เนี่ยปล่อยค่อยๆแค่นี้ก็พอนะครับ ถ้าน้ำไม่มีก็ค่อยปิดไว้ต่อดูการเดินระบบสายไฟสายลมเนี่ย เราไม่ระยงระยางแน่นอนครับ เราเก็บรวบไปเหมือนกับรถออกใหม่อ่ะนะครับนะ ส่วนแตผมพามาดูนะครับ แตเป็นแตโม1โซลินอยนะ ก็คือวันนี้นะครับ เป็นรถตู้หน้ายาวเราทำฐานเยอะนิดนึงนะครับ นี่ฮะแข็งแรงแน่นอนครับ การันตีในเรื่องของความแข็งแรงดูทำฐานครับนะ เดี๋ยวนี้ช่างเราสุดจัดอยู่แล้วครับนะทำแบบแข็งแรงจุดจัดเลยนะครับ ตรงนี้ยึดน็อต2ตัวครับ ตรงนู้นยึดน็อตอีก2ตัวครับ แตรโมใส่1โซลินอยด์ครับ โม นะครับ ถ้าแตรโมเนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือมันจะดังกว่าแตรตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ เพราะว่าเขาจะสามารถรองรับแรงดันสูงครับ เสริมแผ่นเสริมน็อตเสริมโซลินอยด์ทำให้เสียงแน่นขึ้นกว่าเดิมครับนะ เพราะว่าเราทำรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ไปบีบแข่งกับรถ10ล้อก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ บีบแข่งตัวตัวได้เลยนะครับนะ นะครับ อ่ะแล้วทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นชุด copper เนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้ารถนะ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นชุด copper ครับ ชุด copper ของเราติดตั้งไว้หน้ารถนี้นะครับนะ ก็คือเราสามารถเอาลมจากตรงนี้นะครับ เอาตัวเสียบ copper มาใส่ เอาไว้ไปเป่ากองนะครับ เอาไปเติมลมยางรถ4จุดของเราเนี่ยนะครับ ไปเติมรถมอเตอร์ไซค์ไปเติมรถนู่นนี่ได้ หรือว่าพี่สามารถเอาลมจากตรงนี้นะครับ ไปเป่าทำความสะอาดในรถได้เลยนะครับ อันนี้คือกล่องสามช่าครับ ตอนนี้เราพี่ชายขอเซตจังหวะนี้ไว้เลยนะครับนะ แล้วก็สวิตช์นะครับ All New Commuter เราให้สวิตช์ตรงรุ่นนะครับ ถ้ากด มีข้างบนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเปิดปั๊มกับเปิดแตรด้วยกัน แต่ถ้าไฟข้างบนติดไอ้ไฟข้างบนดับนะครับ เราก็ จะเป็นแตรธรรมดาของตัวรถครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาฟังแตรด่วนที่เราติดให้นะครับต่อไปเป็นแตรด่วนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นรถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับ สนใจระบบแตรแบบนี้ ระบบชุดถังชุดปั๊มแบบนี้นะครับนะ ก็ติดต่อเข้ามาที่แมนแตรลมได้เสมอเลยนะครับ อันนี้คือเสียงปั๊มในการทำงานนะ นี่ฮะ อันนี้คือเสียงปั๊ม อันนี้คือภาพรวมนะ ก็ขอขอบคุณพี่ชายจากจังหวัดตราดนะครับนะ วันนี้ก็แบบว่า มาถึงแมนแตรลมก็จัดให้แบบเนียนๆเลยนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ